ก็สำหรับการผ่าตัดคลอดนะครับ ข้อดีก็คือแน่นอนว่าเราสามารถระบุวันได้นะครับ วางแผนการใช้ชีวิตได้นะครับ ข้อที่สองเนี่ยก็คือว่าแน่นอนว่าคุณแม่เนี่ยก็จะไม่เจ็บปวดในระหว่างที่จะรอคลอดนะครับ แต่ว่าแน่นอนอาจจะเจ็บตอนที่ช่วงที่เป็นหลังคลอดได้นะครับ ข้อที่สามเนี่ยการผ่าตัดคลอดเนี่ยก็ใช้เวลาไม่นานนะครับ และอีกข้อหนึ่งเนี่ยในคุณแม่ที่ต้องการที่จะทำหมันเนี่ยการผ่าตัดคลอดสามารถทำหมันได้เลยในคราวเดียวกันนะครับสำหรับคุณแม่ที่ผ่าตัดคลอดนะครับ ก็จะมีข้อเสียได้บ้างนะครับ คุณแม่ก็อาจจะมี อาการเจ็บหรือปวดในหลังผ่าตัดได้นะครับ ในคุณแม่ที่ต้องการที่จะให้นมลูกเนี่ยคุณแม่อาจจะสามารถให้นมลูกได้ช้ากว่าเมื่อเทียบกับการคลอดธรรมชาตินะครับ นอกจากนั้นเนี่ยข้อเสียอื่นๆนี่ก็จะเป็นเรื่องของภาวะแทรกซ้อนต่างๆนะครับ ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ เช่น ภาวะแทรกซ้อนจากทางวิสัญญีนะครับ จากการบล็อกหลังจากการดมยาสลบนะครับ ภาวะแทรกซ้อนจากการผ่าตัดนะครับ เช่นอาจจะไปโดนอวัยวะอื่นๆได้รับบาดเจ็บได้ เช่นกระเพาะปัสสาวะนะครับ ลำไส้หรืออวัยวะอื่นๆข้างเคียงนะครับ ก็จริงๆไม่มีตัวเลขกำหนดนะครับ ว่าสามารถมีลูกได้กี่คน มีลูกสองคน สามคน สี่คนเนี่ยความเสี่ยงของการผ่าตัดก็จะเพิ่มมากขึ้น เช่นมดลูกแตกหรือว่าความเสี่ยงที่จะมีรกที่มันเกาะแน่นนะครับทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนหลังผ่าตัดคลอดได้ เช่นมีการตกเลือด หรือต้องตัดมดลูกหรือว่าเสียชีวิตได้นะครับ เมื่อท้องแรกมีการผ่าตัดคลอดไปแล้วนะครับ ส่วนใหญ่แล้วคำแนะนำก็จะให้เว้นระยะห่าง เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรามีลูกติดติดกันเนี่ย ข้อแรกข้อที่หนึ่งก็คือคุณแม่ก็จะเหนื่อยในการเลี้ยงลูกนะครับ ข้อต่อไปเนี่ยก็คือว่ามันจะมีภาวะแทรกซ้อนอื่นๆในระหว่างที่ตั้งครรภ์ท้องต่อไปได้ เช่นมีอาการเจ็บครรภ์ก่อนกำหนดนะครับ ลูกทารกตัวโตช้าได้นะครับ แล้วก็คุณแม่ก็มักจะมีอาการเจ็บปวดในระหว่างที่ตั้งครรภ์ได้ แล้วก็จำนวนของตั้งครรภ์เนี่ยโดยส่วนตัวผมว่าผมก็จะแนะนำให้คุณแม่ที่ผ่าตัดคลอดนะครับ ขอให้มีลูกส่วนใหญ่ไม่เกิน สองถึงสาม คน ผมว่าควรเพียงพอได้ละครับผม สำหรับคนที่เคยผ่าตัดคลอดมาแล้วนะครับ จริงๆถามว่าสามารถคลอดธรรมชาติได้ไหมคลอดได้ครับ ถ้าทางศัพท์เทคนิคเขาเรียกว่า วี แบ็ก หรือว่า ทอแลก นะครับ แต่ว่าเราไม่ได้ให้คลอดธรรมชาติได้ทุกเคสนะครับ ในกรณีที่คุณแม่เคยผ่าตัดคลอดมาแล้วเราก็ต้องมาประเมินด้วยว่าคุณแม่มีความเหมาะสมที่จะให้คลอดธรรมชาติหลังจากที่คลอดผ่าตัดคลอดในท้องที่แล้วมาก่อนหรือเปล่า เช่น ลูกท้องเนี้ยลูกตัวใหญ่หรือเปล่า เชิงกรานคุณแม่เป็นยังไงบ้าง เหมาะสมหรือเปล่านะครับ ผนังมดลูกเป็นยังไง ดูเสี่ยงที่จะมีภาวะแทรกซ้อนในการที่จะคลอดธรรมชาติหรือเปล่า เพราะว่าในบางรายเนี่ยถ้าเกิดว่าลูกตัวใหญ่ หรือว่า เชิงกรานคุณแม่แคบเนี่ยแน่นอนว่าเราก็ไม่ได้ให้ไปลองคลอดธรรมชาติ เพราะว่ามันมีโอกาสที่มันจะคลอดไม่ได้อยู่แล้วทั้งและอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าในการ จากที่เคยผ่าตัดคลอดมาแล้ว แล้วก็อยากจะไปคลอดธรรมชาติในท้องถัดไปเนี่ยความเสี่ยงอีกอันหนึ่งที่ต้องทราบก็คือว่ามันมีความเสี่ยงที่จะเกิดการมดลูกแตกได้นะครับ มีการตกเลือดหลังคลอดได้และรุนแรงมากที่สุดก็คือถึงเสียชีวิตได้ ถ้าเกิดว่า คุณแม่ยอมรับทั้งข้อดีและข้อเสียของการคลอดธรรมชาติหลังจากการผ่าตัดได้เนี่ยก็ต้องมาประเมินกันต่อตอนใกล้ๆคลอดอีกครั้งหนึ่งครับผม ข้อดีเนี่ยก็คือว่าคุณแม่เนี่ยก็จะฟื้นตัวได้เร็วนะครับ สามารถให้นมลูกได้เลยนะครับ การเจ็บแผลเนี่ยตรงบริเวณปากช่องคลอดเนี่ยเจ็บแผลค่อนข้างน้อยถ้าเกิดแผลไม่ใหญ่นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการคลอดธรรมชาติเนี่ยในระหว่างที่รอคลอดเนี่ย ทารกในครรภ์เนี่ยก็จะได้ประโยชน์จาก normal flora หรือแบคทีเรียที่อยู่ในช่องคลอดนะครับ เสริมสร้างภูมิคุ้มกันของลูกในช่วงวัยวัยแรกๆของชีวิตได้นะครับผมสำหรับข้อเสียของการคลอดธรรมชาตินะครับ แน่นอนว่าการคลอดธรรมชาติเนี่ยใช้ระยะเวลาในการคลอดค่อนข้างนานนะครับ คุณแม่ก็มีอาจจะมีอาการเจ็บปวดในระหว่างรอคลอดธรรมชาติได้นะครับ ซึ่งอาการปวดของคุณแม่แต่ละท่านเนี่ยไม่เท่ากันสำหรับในการรับรู้ความรู้สึกของแต่ละคนนะครับ ซึ่ง ก็ต้องดูเป็นรายๆไปนะครับ ข้อต่อไปก็คือว่าในรายที่คลอดยากเนี่ยหรือว่าลูกตัวใหญ่เนี่ยอาจจะทำให้มีบาดแผลที่ค่อนข้างใหญ่ได้ เสี่ยงต่อการตกเลือดหลังคลอดได้นะครับ เลือดออกเยอะในระหว่างคลอดธรรมชาติเนี่ยได้นะครับ แล้วก็ในพอหลังคลอดไปแล้วเนี่ยถ้าเกิดแผลใหญ่เนี่ยก็มีโอกาสที่จะเจ็บปวด มากนะครับในบริเวณที่เป็นปากช่องคลอดนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือถ้าเกิดว่าคุณแม่คลอดธรรมชาติหลายๆท้องนะครับสามท้องสี่ท้องขึ้นไปเนี่ยเหมือนสมัยโบราณเนี่ยคุณแม่ก็ในเมื่ออายุเยอะขึ้นเนี่ยก็จะเสี่ยงในเรื่องของมดลูกหย่อนได้นะครับผม สัญญาณเตือนในคุณแม่ที่ใกล้คลอดนะครับ แน่นอนว่าสัญญาณเตือนพวกนี้มักจะมาตอนช่วงที่ใกล้ๆคลอดนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเจอแต่อายุครรภ์สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก หรือถึง สามสิบเจ็ด สัปดาห์เลยก็ได้นะครับ โดยคุณแม่เนี่ยก็มักจะมีอาการที่ปวดท้องหรือท้องแข็งเป็นระยะระยะนะครับ บางคนเนี่ยมีอาการเจ็บท้องเตือนก่อนได้นะครับ เจ็บครรภ์เตือนคืออะไร เจ็บครรภ์เตือนก็คือมีอาการท้องแข็งนะครับในแต่ละวันนี่แหละ แต่มันไม่ได้ถี่มากยังไม่ใช่ของจริงนะครับ วันหนึ่งอาจจะมีได้ สามถึงสี่ ครั้งหรือ ห้า ครั้งก็ยังมีได้นะครับแต่ถ้าเกิดเจ็บครรภ์จริงเนี่ยมันจะแยกกับการเจ็บครรภ์เตือนก็คือว่าคุณแม่จะมีอาการปวดท้องแล้วก็มีท้องแข็งนะครับ นอกจากอาการปวดท้องเนี่ยอาจจะมีร้าวไปบริเวณท้องน้อยได้หรือร้าวบริเวณด้านหลังได้นะครับ ซึ่งอาการท้องแข็งเนี่ยก็จะมีทุกๆน้อยกว่า สิบ นาทีครับทุก ห้า นาที หรือถ้าจะใกล้คลอดเลยก็คือทุก สองถึงสาม นาทีเลยก็เป็นได้นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยอาจจะมีมูกเลือดนะครับที่ออกจากทางช่องคลอดได้ หรือในบางรายเนี่ยมีน้ำเดินออกมาก่อนเลยก็เป็นได้นะครับผม สำหรับคุณแม่ที่คลอดที่โรงพยาบาล Navavej นะครับก็จะได้รับการดูแลโดยหมอสูตินรีเวชนะครับเฉพาะทางด้านเวชศาสตร์มารดาและทารกในครรภ์นะครับและก็ในช่วงที่การคลอดและการและหลังคลอดเนี่ยเราก็จะมีคุณหมอกุมารแพทย์นะครับเฉพาะทางด้านทารกแรกเกิดในการดูแลนะครับก็จะคอยดูแลเรื่องทารกแรกเกิดแล้วก็สอนคุณแม่เข้าเต้าด้วยนะครับเพื่อสนับสนุนให้คุณแม่ให้นมบุตรได้อย่างถูกต้องนะครับผมเราทราบกันอยู่แล้วว่านมแม่เนี่ยมีประโยชน์หลายอย่างนะครับในนมแม่เนี่ยมีพรีไบโอติกแล้วก็โปรไบโอติกนะครับเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับลูกได้นะครับโดยทั่วไปแล้วคุณแม่ที่ให้นมลูกเนี่ยหมอก็จะแนะนำว่าให้นมลูกอย่างน้อยนะครับหกเดือนเป็นอย่างน้อยนะครับแต่หลังจากหกเดือนก็สามารถให้ได้นะครับแล้วก็สำหรับคุณแม่ที่อยากจะทราบว่านมแม่เนี่ยให้ยังไงนมถึงจะมาเยอะนะครับมีข้อข้อจดจำง่ายๆเลยก็คือดูดเร็วนะครับแล้วก็ดูดบ่อยแล้วก็ดูดถูกวิธีนะครับดูดเร็วเนี่ยก็คือหลังคลอดมาเนี่ยเราให้ดูดได้ทันทีเลยภายใน สองถึงสาม ชั่วโมงเนี่ยสามารถให้ดูดได้เลยนะครับดูดบ่อยส่วนใหญ่เราก็จะให้ดูดทุกๆ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับการดูดบ่อยๆเนี่ยนมแม่ก็จะสามารถสร้างแล้วก็ได้รับการกระตุ้นแล้วก็สร้างออกมาได้เยอะขึ้นนะครับแล้วก็ดูดถูกวิธีก็จะมีในเรื่องของการเข้าเต้านะครับการที่เด็กอ้าปากแล้วก็งับบริเวณหัวนมของคุณแม่เนี่ยถ้าเกิดดูดเร็วดูดบ่อยแล้วก็ดูดถูกวิธีเนี่ยเชื่อว่าคุณแม่เนี่ยจะมีความประสบความสำเร็จในการให้นมแม่แน่นอนครับผม ที่โรงพยาบาลของเราคุณแม่และลูกในครรภ์นะครับดูแลโดยสูตินรีแพทย์เวชศาสตร์มารดาและทารกในครรภ์ร่วมกับกุมารแพทย์ทารกแรกเกิดนะครับ เพราะสุขภาพและความปลอดภัยของลูกและแม่นะครับคือสิ่งสำคัญที่สุดนะครับผม